เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ วันนี้เราก็มีพัสดุมาส่งนะ เป็นจอยเล่นเกมนะฮะ ไม่ใช่จอยเดี๋ยวมันเป็นปุ่มเล่นเกมอะไรสักอย่างของเกม PUBG นะ ผมก็ได้สั่งมานะครับ เอาครับ เราจะมาแกะดูกันเลยนะฮะ การห่อเขาก็ห่อกันกระแทกมาได้ดีประมาณหนึ่งเลยนะฮะ เราจะมาดูของข้างในกันนะครับผม โอ้ว้าว นี่ก็เป็นของข้างในนะครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม ว้าว เฮ้ย แค่ ใช้ได้ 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 ก็คลิปเท่านี้ก็คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ก็มีเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ